ครับสวัสดีครับท่านครับผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับเพจคนเหนือฮะผมยังอยู่ตีแดนเทวดาครับเพราะว่า ผมได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการ ประชาสัมพันธ์นะครับ คือ บุคคลภายนอกนะครับสาธารณชนแล้วก็คนทั่วโลกได้รู้ว่า ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้มีแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่เกิดขึ้นนั่นก็คือแดนเทวดานะครับอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะพาท่านไป ชมการปลูกต้นไม้นะครับเป็นต้นไม้ต้น ตะบกนะครับหรือว่าต้นทองใบเรียบนะฮะ กำเมืองของเขาว่าต้นบะมึนนะฮะ ต้นไม้ต้นนี้นะครับราคา 300,000 นะครับราคา 300,000 ซึ่งได้ต้นเดียวนะครับต้นเดียวปลูก มาปลูกตีแดนเทวดาเนี่ยนะครับดังนั้นนะครับวันนี้จึงพาท่านไปชมบรรยากาศของการทำงานการพัฒนา แหล่งท่องเที่ยวตีแดนเทวดาแห่งนี้นะครับก็คือการปลูกต้นไม้ใหญ่นะฮะเพื่อเนรมิตพื้นที่9 ไร่เนี่ยนะครับ คือ ลมเย็น ร่มรื่นนะครับ เย็นสบายนะฮะเมื่อท่านมาแอ่วตีแดนเทวดาแห่งนี้นะครับเราไปชมคลิปนี้กันแล้วกันนะครับผมได้บันทึกไว้เมื่อ วันที่ 20 นะครับพฤศจิกายน 2563 คือ 1 เดือนที่ผ่านมานะครับเพิ่นได้ปลูกต้น ตะบกนี่นะครับหรือว่าต้นบะมึนนี่นะครับจำนวน วันที่ผมไปวันนั้นอยู่ 2-3 ต้นนะที่ปลูกต้นไม้ต้นนี้ราคาอยู่ 300,000 ครับไปดูกันเลยครับ ครับท่านครับด้านหลังนี้ก็คือต้นไม้นะครับซึ่งจะนำไปปลูกในแดนเทวดานะครับซึ่ง เป็นการเนรมิตพื้นที่นะครับเพื่อร่มรื่นร่มเย็นนะครับด้วยแมกไม้นะฮะ และที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับก็คือ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ซึ่งในการ เนรมิตพื้นที่9 ไร่นี่ใช้วิธีแบบเนรมิตเลยท่านครับคือยกต้นไม้ใหญ่ๆมาวางมาปลูกตรงนี้เลยนะฮะจากเดิมที่นี่เคยโล่งเตียนนะครับแล้วก็อากาศร้อนตัวนะฮะแต่เดี๋ยวนี้นะครับ ข้างในนะครับร่มรื่นร่มเย็นนะครับ เหมือนอยู่ในป่าใหญ่นะครับร่มรื่นมืดครึ้มไปด้วยแมกไม้ด้านในนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเรามาดูวิธีการปลูกของเปิ้นกันดีกว่านะครับว่าเปิ้นเราปลูกต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยเปิ้นยะกันจะใดนะครับ ลองไปดูกันทางในนะครับเชิญนะครับ
ก่อนก่อสร้างเหรอ ที่นี่ก่อนก่อสร้างเนี่ยเป็นที่ดิน โล่งเลย แล้วก็ ร้อนมาก ร้อนมาก
ไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรใช่ไหม
ใช่ไอตอนซื้อมาคือเราก็คิดว่า เอามาเก็บไว้เฉยๆก็เนี่ยพอไปเจออาจารย์สมบูรณ์เนี่ยกิน เราก็ร่วมกันเพ้อเจ้อออกมาเลย
แดนเทวดาครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่แตง ซึ่งเป็นอำเภอที่มีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงหลายแห่งนะครับ แต่ที่แดนเทวดาแห่งนี้จะโดดเด่นและก็แตกต่างจากที่เที่ยวอื่นๆเฮาเปลี่ยนเฮียนฮู้กับแหล่งท่องเที่ยวที่อลังการงานสร้างแห่งนี้กันเลยครับ บรรยากาศที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ ที่นี่คือแดนเทวดานะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ผมได้รับเกียรติให้มาบันทึกภาพเหตุการณ์ความคืบหน้าของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ ที่เตรียมพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกมาแอ่วที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ในช่วงเทศกาลหน้าหนาวที่กำลังมาเยือนนี้ 19 พฤศจิกายน 2563 วันนี้ก็มีการพัฒนาปรับภูมิทัศน์กันอย่างสุดฝีมือ ช่างแต่ละส่วนก็เร่งมือกันอย่างสุดๆนะครับเพื่อทันกับการเปิดแดนเทวดาออกสู่สายตาเจ้าโลก ที่มีกำหนดเปิดเป็นทางการแน่นอนในวันที่ 19 ธันวาคม 2563 นี้ ที่จะมาถึงบักกี่วันข้างหน้านี้นะครับ ภาพต้นไม้ที่ร่มรื่นมืดครึ้มไปทั่วบริเวณพื้นที่9 ไร่นะครับ ได้ถูกเนรมิตขึ้นมาด้วยฝีมือมนุษย์ ภายในระยะเวลา 2 ปีนะครับ ซึ่งเดิมพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่ง มีอากาศร้อนมากนะครับ ณ วันนี้ที่นี่เป็นดินแดนแห่งความร่มรื่นและร่มเย็น เหมาะสำหรับทุกท่านพาลูกหลานครอบครัวคนที่รักมาพักผ่อนหย่อนใจในเทศกาลท่องเที่ยวในฤดูหนาวปีนี้ เอาละครับผมขออาสาพาท่านไปชมการปลูกต้นไม้ใหญ่ วันนี้ที่นี่กันดีกว่านะครับ
น่าจะไม่ต่ำกว่า200ต้นนะ
200 ต้นนะครับ
เฉพาะค่าต้นไม้ก็มหาศาลแล้วนี่ถ้าค่าต้นไม้ถ้าเราไม่ได้ซื้อในช่วงโควิดนะ
ครับ
ผมว่า100 ล้านเราไม่อยู่มั้ง ตั้งแต่ซื้อมาทั้งหมดเนี่ย รู้สึกจะมีตายต้นเดียว
ต้นเดียว
อ๋อ2 ต้น
2 ต้นนะครับ
มีต้นละ400,000ก็มี350,000ก็มี อย่างไอ้ต้นที่400,000ตอนราคาปกติมันจะ750,000แล้วเราก็ต่อตั้งแต่เย็นยันค่ำ
ครับ
จนถึง จาก750,000ก็เหลือ400,000อ่ะ
ว่าต้นที่ท่านเห็นนี้ขณะนี้นะครับ เป็นต้นไม้ราคาที่ซื้อขายกันนะครับ 700,000 บาทครับ ต้นเดียวนะครับ ต้นนี้คือต้นกระบกนะครับ หรือว่าใบทองเรียบนะครับ หรือว่าเมืองเหนือเฮาฮ้องว่าต้นมะมื่นนั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางเจ้าของแดนเทวดาเปิ้นซื้อมาในราคาจริงๆ แล้ว 700,000 นะฮะ แต่ว่าเปิ้นต่อรองราคาได้ 400,000 นะครับ <laughs> แต่จริงราคาที่ซื้อขายกันจริงๆ ในตลาดก็คือ 700,000 นะฮะ สำหรับต้นกระบก ต้นทองใบเรียบ หรือว่าต้นมะมื่นต้นนี้นะครับ ครับท่านครับ ก็ต้นไม้เหล่านี้นะฮะ จำนวน 200 ต้นนะครับ ในพื้นที่ 9 ไร่นะครับ ก็จะคอยบังแดด กั้นแดด กั้นแดดไว้บ่หื้อฮ้อนนะครับ แล้วก็จะร่มเย็นเหมือนกับอยู่ในป่าใหญ่ทีเดียวนะครับ และอย่าลืม แดนเทวดาจะเปิดอย่างเป็นทางการเต็มรูปแบบ ในวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 2563 ท่านที่มาชมจะได้พบกับความอลังการที่ไม่เคยพบที่ใดมาก่อน เพราะที่นี่เสมือนหนึ่งแดนสวรรค์ ชมความอลังการยิ่งใหญ่ของน้ำตกเนรมิตที่ยิ่งใหญ่สวยงาม ชมความอลังการของไม้ดอกไม้ประดับนานาพันธุ์ พร้อมเดินชมสวนญี่ปุ่นที่จะสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับผู้เข้าชมอย่างแน่นอน โดยทุกท่านที่เข้าชมแดนเทวดา สามารถซื้อคูปองเครื่องดื่มมูลค่าท่านละ 100 บาท ในการเข้าเยี่ยมชมโครงการ เพื่อเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมโครงการให้ดำเนินการต่อไป เปิดให้ผู้เข้าเยี่ยมชมตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา ไปจนถึงเวลา 20 นาฬิกาทุกวันไม่มีวันหยุด ยังไงก็ขอเรียนเชิญแวะมากันเยอะๆ นะครับ อย่าลืมนะครับท่านครับ วันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ ท่านลองมาสัมผัสความร่มรื่นของต้นไม้ใหญ่เหล่านี้นะครับ ซึ่งท่านแทบจะประทับใจแล้วก็ Amazing ว่าเป็นไปได้จะใดนะครับ พื้นที่โล่งๆ นะครับ เดิมแห้งแล้งแล้วก็อากาศร้อนๆ เนี่ย ปรากฏว่า ณ วันนี้ใช้เวลา 2 ปี ร่มรื่น เหมือนกับไปในป่าดงดิบ ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ มีหมอกไอน้ำพ่นอยู่ตลอดเวลา เฮาเย็นสบายในขณะที่เดินไปทั่วบริเวณ 9 ไร่ตี้แดนเทวดาแห่งนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เปิดเป็นทางการเต็มรูปแบบวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 2563 นี้ครับ อย่าลืมนะครับ มาแอ่วกันเยอะๆ นะครับ